สวัสดีครับ วันนี้ เราได้มาลอง test ถ่าย vlog แบบ แนวตั้งนะครับ แล้วก็ผมสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมใส่หน้ากากครึ่งใบเนี่ย มันสามารถที่จับโฟกัสที่ตาได้ แล้วทีนี้เราจะไปลองดูว่าเราถ่ายแนวตั้งไปแล้วเนี่ย มันจะ ไปอยู่ในวิดีโอแล้วเฟรมจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรใช้โหมด AF Auto Focus ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ใช้โหมด A นะครับ ก็ปรับรูรับแสงเองนะครับ ตอนนี้ Speed Shutter ก็ไปอยู่ที่ รู้สึกว่า Speed Shutter จะไม่ fix ด้วยนะครับ ทีนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกับภาพหรือเปล่านะครับ Speed Shutter จะเป็น auto นะครับ แล้วก็ ISO Auto นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 125 นะฮะ เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ 6 โมง 10 นาที อันนี้ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังผมนะครับ สังเกตเห็นจากต้นไม้นะครับ แล้วก็ มันจะเบลอนิดนึง เมื่อวานผมได้ไปซื้อมานะครับ แล้วก็ได้ทำคลิปลงไป1คลิปเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็เลยมาลองถ่ายแนวตั้งดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมถือสุดแขนนะครับ สุดแขนมันจะประมาณนี้ สุดแขนเลยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ มันมีไฟแสดงนะครับ ให้เราเห็นว่าตอนนี้มันถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอาหน้าผมเข้าดวงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ แสงนี่หายไปหมดแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ตอนนี้ก็โฟกัสที่ตาผมได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนนะครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่มีผู้คนมาวิ่งกันเยอะแยะมากมายนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว ภาพที่ได้นะครับสำหรับการย้อนแสงและก็ การถ่ายตามแสงนะครับ อันนี้ผมถ่ายหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์นะครับ แต่แสงแดดไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะฮะ ข้างหลังผม ก็จะเป็นพระอาทิตย์แบบนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบ ครับให้ดูแนวตั้งนะครับ แล้วก็ลองเทสนะครับ ตอนนี้ก็ผมหันหน้าเข้าหาลมนะครับ แล้วก็จะวนรอบๆดู ตอนนี้มีลมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ดูจากต้นไม้นะครับ ด้านหลังผมก็จะมีลมแล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปที่ ใต้ต้นไม้นะครับ หันหลังให้ดวงอาทิตย์นะครับ ว่ามันจะชดเชยแสงได้ประมาณไหน ตอนนี้ speed shutter ไป 200 เลยนะครับ ภาพอาจจะแข็งนิดนึง เราเคยเรียนมาว่า เรียนรู้มาว่า speed shutter เนี่ยมันควรจะเป็น 2 เท่า ของ frame rate นะครับ เอาจริงๆถืออย่างนี้ เมื่อยเลยนะครับ ผมว่าผู้หญิงถือไม่ได้แน่นอน ระดับน้ำหนักอยู่ 3 ขีดครึ่งนะครับ ประมาณ3 ขีด 60 กว่า กรัมนะครับ 360 กว่ากรัม เมื่อยครับ อันนี้ผมถือถ่ายประมาณแป๊บเดียวเอง อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ชินการถือถ่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวผมให้ดู ในสระน้ำนะครับว่า มันจะเห็นอะไรหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆดูนะครับ ใต้ต้นไม้ นะครับ นี่เราผ่านใต้ต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นเล็กๆ โอ้
ครบอยู่ครบอยู่ โอ้ไม่ได้อะไร
โฟกัสก็ยังได้นะครับ จับที่ตาตลอด ถือว่าโฟกัสใช้ได้นะครับ ถ้าเราถือสูงขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แต่ก็เมื่อยมากเลยนะครับ แค่นี้ก็เมื่อยแล้ว ผมขออนุญาต เอาเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อยมาก แล้วก็ผมจะลองตะแคงดูนะครับ ว่ามันจะกลับภาพเป็นยังไง โอเค มันยังอยู่นะครับ สำหรับบรรยากาศที่นี่ หลังจากโควิดนะครับ วันนี้วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ก็ผู้คน เยอะขึ้นกว่า อาทิตย์ก่อนๆนะครับ มีการออกมาทำกิจกรรมออกกำลังกายนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเยอะ ขึ้นมาแล้ว นะครับ ค่อนข้างเยอะ โอเคสำหรับบรรยากาศใต้ต้นไม้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินหันหน้าเข้าพระอาทิตย์นะครับ แต่อยู่ใต้ต้นไม้เหมือนเดิม อันนี้หันหน้าเข้าพระอาทิตย์แล้วนะฮะ แต่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะหันหลังนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เทสกันดูคร่าวๆ